เป็นอีกหนึ่ง hub ค่ะที่แยกแอปพลิเคชันออกมาเลยสำหรับการรีวิวของอร่อยนะคะ เป็นจังหวัดแรกจังหวัดเดียว ให้คุณยอดเล่าให้ฟังหน่อยหลาย ๆ คนเชื่อว่าพี่ๆสื่อมวลชนหลายคนเองก็เป็นแฟนเป็นคนที่ใช้แอปพลิเคชัน
อย่างที่คุณแอมว่าเราก็มีร้านอาหารใน database ประมาณแสนกว่าร้านนะครับในเชียงใหม่อยู่ก็มีประมาณ 5,000 ครับก็ เราก็ถือว่าค่อนข้างเมืองของคนที่มีพลังนะครับเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ มี talent เยอะแน่นอนคือมีคนที่มีความสามารถเยอะเราน่าจะหาคนได้ที่มาอยู่วงครับ
ซึ่งในตอนแรกแรกเริ่มวงในนี่คือรีวิว โดยรวมทั่วประเทศ
เรียกว่า hub ก็ได้ที่เชียงใหม่เนี่ยก็คือเราก็จะมีส่วนของจะมีทีม community นะครับแล้วก็มีทีม content หน้าที่ของพวกเขาก็คือว่า
เสน่ห์เมืองเชียงใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับผมมาปีนี้ผมน่าจะมาประมาณ7ครั้งแล้ว
ติดตามกันได้นะคะ ทั้งที่ www.wongnai.com นะคะ รวมถึงแอปพลิเคชันวงใน แล้วก็สามารถเข้าได้ทั้งทางเว็บไซต์